สวัสดีค่ะ จิ๊บค่ะ
สวัสดีค่ะ สิการค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่
กำแพงเมืองพิชัยนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งกำแพงเมืองพิชัยนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลในเมือง อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญอีกที่หนึ่งเลยนะคะ ของอำเภอพิชัยค่ะ กำแพงเมืองนี้นะคะ ก่อสร้างด้วยดินค่ะ ซึ่งสร้างในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเพื่อป้องกันข้าศึกค่ะ แล้วที่นี่นะคะยังถูกจัดให้เป็นสมบัติของชาติโดยกรมศิลปากรที่หกด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ โดยกรมศิลปากรนะคะ ได้ขุดค้นพบเศษซากเครื่องถ้วยชามเคลือบเฉลียงนะคะ แล้วก็เครื่องถ้วยชามที่เป็นของจีนก็คือเครื่องถ้วยเคลือบเขียวนั่นเองค่ะ ที่เป็นของราชวงศ์หยวนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะพาไปชมรอบๆกำแพงเมืองพิชัยกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้จี๊บดูตรงนู้นดิ
ใช่สวยมากเลยเนาะ
อุ้ยอันนี้เป็นกำแพงเหรอเนี่ยสวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่กำแพงเมืองพิชัยเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสะพานให้ทุกคนเนี่ยเดินข้ามมาแล้วก็ชมวิวทิวทัศน์เนาะ ส่วนตรงนี้เนี่ยสันนิษฐานว่าเมื่อก่อนเป็นคูเมืองใช่ไหมคะ
ใช่ เพราะว่าตรงนี้เป็นกำแพงใช่ไหมคะ เขาเชื่อว่าถ้ามีกำแพงเนี่ยก็จะต้องมีคูน้ำเพื่อกันข้าศึกนั่นเองค่ะ
ใช่ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำนะคะ
ใช่
แล้วก็สถานที่ตรงนี้ที่เราบอกไว้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะมีการเล่นประเพณีกันอย่างเช่นแบบพวกมวยทะเลอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลย
ไปกันเลย
ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น โอ้โห
โอ้ มีเสาตรงนี้ด้วย
มีเสาตรงนี้ด้วย ใหญ่มากอะ
ใช่
ใหญ่มากเลยจิ๊บ
จริง
เนี่ยแล้วคือแบบไม่ได้มีแค่ก้อนสองก้อนนะ มีหลายก้อนมากเลยดู
ใช่ แล้วตอนนี้เนี่ย คือเราเจอหินแบบหนึ่งคือเยอะมากๆ คือหินเนี่ย อันเนี้ย
น่าจะเป็นเสานะ เราว่าน่าจะเป็นเสา
ใช่
เดี๋ยวเราจะพาไปดูกำแพงเมืองอีกทีหนึ่งที่จะเห็นแบบว่าที่จะเห็นใกล้ๆ เดี๋ยวเราจะลองพาไปดู
ใช่ ซึ่งมีอีกที่หนึ่งที่เห็นเป็นกำแพงแบบชัดเจนเลย ที่นี่ก็เป็นกำแพงนะคะ แต่ว่ามันแบบถูกกลบ
เลือนลางลูกโป่ง
ด้วยแบบใบไม้อะไรแบบนี้อาจจะไม่ชัดเจน
ใช่
แต่ว่าที่ชัดเจนเลยเนี่ย
คือมีหิน
นี่คือหิน หินศิลาแลง
แล้วก็ตรงนี้
ใช่
ที่นี่เนี่ยเหมือนเป็นที่ที่ถูกลืมนะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเรามาบูมมาทำใหม่ให้ดีๆเนี่ย เชื่อว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามามากๆเลยแหละ ใช่ไหมจิ๊บ
ใช่
อืม
ซึ่งที่เนี่ยมันเป็นที่ที่สำคัญอีกที่หนึ่งเลย
ใช่ ในเมืองพิชัยเนาะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกที่หนึ่งใช่ไหมที่บอกเมื่อกี้
ใช่ค่ะ เป็นกำแพงเมือง
ใช่ ซึ่งมันชัดเจนกว่านี้มากๆเดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน
เดี๋ยวเราลองไปดูกัน ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่กำแพงเมืองพิชัยแล้วเนาะ นี่เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆเลยเนาะ
ใช่ ใช
อัน่นี้เนี่ยนะคะทุกคนเป็นกำแพงเมืองพิชัยในสมัยก่อนนะคะ
ใช่
ที่ได้ทำการเป็นป้อมปราการเนาะเอาไว้ป้องกันข้าศึกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วที่นี่นะคะจัดเป็นกำแพงเมืองเนี่ยที่สสภาพสมบูรณ์เลยทีเดียว เพราะว่าดูสิคะยังเป็นเนินดินที่เห็นชัดเจนและเห็นเป็นแนวกำแพงชัดเจนด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งกำแพงนี้สร้างมาจากดินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ สร้างตั้งแต่สมัยพระบรมไตรโลกนาถเลยนะ
นู่นนะคะทุกคน อันเนี้ยเนี่ยก็คือแบบว่ากำแพงเมืองพิชัยทั้งหมดเลยนะคะ
ใช
ล้อมร่อบตรงเนี้ย
ใช่
ล้อมไปนะคะ เดี๋ยวเราจะ
ตรงนี้คือชัดเจนมาก
เดี๋ยวเราจะลองพาทุกคนขึ้นไปสักนิดนึงเนาะ
ๆ ใช่
ไปขึ้นกัน
โอเคไปกันเลย
ปึ๊บปึ๊บจิ๊บเป็นไงบ้าง
ก็คือสนุกสนุกนะแบบมันท้าทายดี แล้วมันสูงมากๆนะทุกคน
เนาะ นี่ทุกคนเราก็ขึ้นมาถึงกำแพงเมืองพิชัยแล้วเนาะ รู้สึกอยากลบเลยอะเอาจริงๆคือสูงมากอะ
ใช่สูง
ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่ง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญเนาะในอำเภอเมืองพิชัย พวกเราอยากจะขอฝากให้ทุกคนมาท่องเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
ใช่ค่ะ อย่าลืมมากันเยอะๆนะทุกคน
มาท่องเที่ยวย้อนรอยตามประวัติศาสตร์ก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ ค่ะทุกคนหลังจากที่เราพาชมบรรยากาศรอบๆไปแล้วนะคะ แล้วก็พาชมเนาะว่ากำแพงเมืองพิชัยเนี่ยเป็นยังไงเนาะ เราอะอยากจะขอฝากทุกคนให้มาตามรอยประวัติศาสตร์ที่แห่งนี้ที่มีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ ซึ่งรายละเอียดของสถานที่นะคะ สามารถติดตามได้ที่เพจมังจังโก้แล้วก็มังจังโก้แมปค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ พวกเราขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ